สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ วันนี้ผมก็สรรหาไมล์ GPS ของดีในราคาประหยัดให้คุณได้แล้วนะครับผมก็คือตัว Magene C สี่ศูนย์หก ตัวนี้จะเป็นชุดของ Bundle Set นะครับผมเพราะฉะนั้นมันครบครันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นตัวไมล์แล้วก็ ตัวสายคาดอกก็อยู่ในกล่องนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไอ้ Monitor Heart Rate นะ แล้วก็ Speed Sensor หรือ Cadence Sensor ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จะเป็นยังไงบ้างคอยติดตามชมในคลิปนี้ดูครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงไมล์ GPS นะ ก็คืออุปกรณ์ที่จะช่วยให้คุณปั่นจักรยานได้ดีขึ้นอ่ะ แค่ไมล์เฉยๆ แล้วมันจะปั่นดีขึ้นได้ยังไง คุณอาจจะงงใช่ไหมครับผม มันไม่ใช่แค่ไมล์เฉยๆ มันไม่ใช่มีแค่ Speed Sensor เฉยๆ มันมีมอนิเตอร์หลายๆ อย่างที่ทำให้คุณปั่น แล้วก็มองนะครับผมสามารถมองว่าความผิดพลาดของคุณอยู่ตรงไหน รอบขาคุณเป็นยังไง แล้วก็ แรงของคุณเนี่ยออกมาเป็นยังไง มันสามารถมองได้ทุกอย่างนะครับผมว่าคุณมีจุดอ่อนที่ไหน อย่างเช่นการปั่นขึ้นเขาของคุณอาจจะเป็นจุดอ่อนนะ หรือว่าทางเรียบของคุณยังเร็วไม่พออะไรเงี้ยครับ มันสามารถมองได้มากกว่านั้น อ่ะเรามาดูกันว่าตัว ซี สี่ศูนย์หก เนี่ยมันมองอะไรได้มากกว่านั้นนะครับผมก็คือหนึ่งเนี่ยผมจะอธิบายตัว เก้า อย่างตรงนี้ที่อยู่ตรงกล่องกันนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือ power power ก็คือแรงของคุณเนี่ยที่ต้องอ่าที่พวกโปรเขาจะชอบมอนิเตอร์ตรงนี้กัน แต่ตอนเนี้ยมันเริ่มฮิตกันเข้ามาแล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนมันแพงมากๆเลยนะครับผมตัว power meter หรือว่าที่เราเรียกกันว่าขาวัตต์ต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็รองรับแล้ว แต่ว่าไม่มีขาในกล่องนะครับผมขาวัตต์ต้องไปซื้อแยกเองราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ ก็คือตัว power meter นะครับผมต่อมาในการมอนิเตอร์ของ cadence ก็คือตัวรอบขา รอบขานี่ก็เป็นอะไรที่สำคัญนะครับผมหลายๆคนผมอยากจะให้มาพัฒนาในรอบขามากกว่าไปโทษอของตัวรถนะครับ หลายคนเนี่ย ปั่นรอบขาช้ามาก นะครับ ค่อยๆปั่นเนิบๆไป แล้วก็มาโทษว่าจานใหญ่ไม่พอต้องการจานใหญ่กว่านี้อีกเนี่ยครับผมอย่างเช่นเสือภูเขาทำสูงสุดมาแค่ สามสิบแปด ฟัน แต่ว่าคุณบอกว่ามันไม่พออยากจะปั่นสัก ห้าสิบอย่างเงี้ยเอ้ยมันมีจริงๆนะคนมีอายุสูงอายุแล้วก็บอกบอกว่าอยากได้จานเสือภูเขา ห้าสิบ นะครับผมผมก็บอกว่าทั่วโลกเนี่ยที่สร้างมามันมีแค่ สามสิบแปด ครับ ลองไปเล่นรอบขาดูไหม เขาก็ยังจะงงๆอยู่นะ อันนี้แหละครับผมที่อยากจะบอกก็คือ พัฒนารอบขาของคุณ cadence ตรงนี้นะครับผม ไว้ถ้าผมเจอโปรแล้วเดี๋ยวผมจะ พามาสัมภาษณ์ว่าการใช้รอบขาเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าผมไม่เซียนในการปั่นมากผมถนัดด้านช่างมากกว่าเพราะฉะนั้นตัว Cadence เนี่ยส่วนตัวของผมจะปั่นอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย และจะล็อกอยู่ประมาณตรงนี้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นตอนปั่นของผมผมก็จะมอนิเตอร์ว่าเอ้ยรอบขาจะอยู่ตรงนี้เพื่อจะให้ใช้เกียร์ประมาณตรงนี้นะครับผม Cadence นี่สำคัญต่อมาคือ Speed Sensor นะครับผม Speed Sensor เนี่ย ของตัว Magene C สี่ศูนย์หก เนี่ยมันสามารถทำได้สองอย่างก็คือตัว GPS หรือว่าจะเป็นตัวรับนะครับผมตัวส่งสัญญาณตัวนี้ สามารถทำได้สองทางเลย แต่ว่าส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะเอาตัวที่แถมมาให้ตัวเนี้ยไปใช้เป็น Cadence มากกว่าเพราะว่าคุณสามารถจับความเร็วได้แม่นยำกว่าโดยการใช้ GPS นะครับผมก็คือระบบ Satellite เนี่ยสามารถจับความเร็วของ moving object ครับก็คือสิ่งที่เคลื่อนไหวเนี่ยได้แม่นยำกว่าอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือของคุณดีกว่าแล้วก็ตัวไมล์รถยนต์อะไรต่างๆที่เป็น Navigator อะไรนะครับใช้สัญญาณ GPS จะจับสัญญาณได้แม่นกว่านะครับเพราะฉะนั้น ตัว Speed Sensor ที่ให้มาก็เปลี่ยนมันกลายเป็นใช้ Cadence เดี๋ยวผมจะบอกวิธีใช้อีกทีนะครับผมต่อมาคือ Heart Rate อย่างที่บอกนะครับผมตัว Heart Rate ตัวนี้สำคัญสำหรับผู้สูงอายุ อยากจะให้มี Heart Rate ทุกคนเลยเพราะว่าการปั่นจักรยานพูดตรงๆเลยว่ามันสบายและมันสนุกมากเลยอย่างเช่นการปั่นจักรยานขึ้นเขานะครับผมคุณอาจจะใช้ Heart Rate ที่คุณไม่ได้ตั้งตัว คุณดูโซนของคุณแล้วตอนนี้โซนของคุณมันเกินไปแล้วมันกลายเป็นโซนที่อันตรายไปแล้วตัวไมค์ตัวรุ่นนี้มันก็จะเตือนคุณบอกว่าติ๊ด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  Heart Rate ของคุณสูงเกินไปแล้ว บางครั้งนะครับปั่นจักรยานเนี่ยคุณไม่รู้ตัวหรอกเสื้อผ้าก็สบายวิวบรรยากาศมันก็ดีใช่ไหมครับคุณปั่นไปแล้วคุณ ออกกำลังเกินที่ร่างกายของคุณจะ limit เนี่ยก็เป็นอันตรายต่อหัวใจได้ตัวนี้ก็จะมี Heart Rate นะครับผมคุณก็สามารถ monitor Heart Rate ได้ ต่อมาคือเกรดครับ เกรดตรงนี้ก็คือความชัน ความชันของพื้นที่บางครั้งคุณลองสังเกตดูว่าเอ้ยตอนขาเราปั่นไปเนี่ยทำไมมันถึงสบายจังเลย นะครับแล้วก็ตอนกลับเนี่ยทำไมมันถึง ลำบากจังเลยบางครั้งนะครับผมมันอาจจะเป็น slope ค่อยๆไม่รู้ตัวนะครับเพื่อเป็นการส่งเราให้ปั่นได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นตัวเกรดตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวบอกว่าอ๋อตอนเนี้ยมันลบหนึ่งอยู่หรือว่าถ้าเกรด ตอนเรากลับไปเนี่ยแล้วก็มันรู้สึกว่าโอ้มันหนักมันหนืดจังเลยอ๋อเราคุณก็สามารถรู้ได้ว่าอ๋อตอนเนี้ยว่าเกรดของคุณเนี่ย มันบวกอยู่อะไรเงี้ยครับผมก็มันสามารถดูได้ว่าตอนเนี้ยเราอยู่พื้นที่ความชันเท่าไหร่กำลังปีนขึ้นอยู่เท่าไหร่สำคัญมากสำหรับสายขึ้นเขานะครับผมว่า ตรงนี้ทำไมมันชันจังและมันชันเท่าไหร่เราจะฝึกยังไงตัวเนี้ยตัวเกรดก็สำคัญ ต่อมานะครับผมก็คือตัว distance นะครับผม distance ก็คือระยะทางระยะทางตัวเนี้ยทำได้ เอ่อดีมากๆเลย เพราะว่ามันไม่ได้แค่บันทึกระยะทางเฉยๆ มันบันทึกระยะทางแล้วมันก็เก็บไว้ในไมค์และทุกครั้งที่คุณ sync กับโทรศัพท์ของคุณ มันก็จะ auto sync เข้าไปใน Strava เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถเก็บความทรงจำดีๆ ที่คุณปั่นไปแล้ว แล้วก็ประวัติ ต่างๆ ที่คุณปั่นไม่ว่าจะเป็นรอบขาหัวใจ power อะไรต่างๆ สามารถเก็บเข้าไปใน Strava เพื่อดูการพัฒนาของคุณได้เรื่อยๆ นะครับผม ตัวนี้ distance ต่อมาคือ altitude นะครับผม altitude ก็คือตำแหน่งสถานที่ที่คุณอยู่ที่คุณไปต่างๆเนี่ยอยู่ที่ไหนมันก็จะบันทึกไว้ด้วย ตัวเนี้ยเจ๋งมากเลยเมื่อคุณเอาไปใช้กับกล้องพวก GoPro Series ต่างๆ ที่มีตัว GPS เหมือนกันนะครับ คุณก็สามารถ ดูได้ว่าตอนปั่นของคุณเนี่ย ตอนเนี้ยคุณใช้แรงอยู่ที่เท่าไหร่ คุณใช้วัตต์อยู่ที่เท่าไหร่ คุณใช้รอบขาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็สถานที่ของคุณต่างๆ อยู่ที่ไหน พวก altitude ตัวนี้ละเอียดมากๆนะครับ ต่อมาคือ time ครับ time ก็คือเวลาต่างๆ ในการปั่นระยะของคุณว่าเท่าไหร่ แล้วก็สุดท้ายตรงนี้ที่เขียนว่า turn count นะครับผมเนี่ย turn count ก็คือพวก lap ต่างๆ บางครั้งคุณปั่นอาจจะเป็นแค่หมุนหนึ่งรอบนะครับผม แล้วก็เอ้ย เราเริ่มรอบแรกแล้วเราจะอัดให้มากขึ้นดีขึ้น รอบนี้เราปั่นได้ ยี่สิบ นาที รอบนี้เราปั่นได้ สิบเก้า นาทีอะไรต่างๆ มันก็นับเป็นรอบได้ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ถือว่าครบครันมากเลย เก้า category นะครับผมทำสามารถเลือกได้ถึง สามสิบเจ็ด item แล้วก็ Auto Sync กับ Strava เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดของตัวไมค์กันนะครับผมว่าตัวไมค์ตัวเนี้ยในกล่องเนี่ยจะมีอะไรบ้าง โอเคครับ อย่างแรกเลยเราจะมาดูตัวกล่องกัน ตัวกล่องตัวนี้จะไม่เหมือนกับรุ่นที่หลายๆ คนรีวิวไปนะครับผม เพราะตัวนี้มันยาวกว่าใหญ่กว่า เพราะตัวนี้เขาเรียกว่า Bundle Set Bundle Set ก็คือเขาให้คุณเป็นเซตเรียบร้อยแล้วให้คุณเป็นเริ่มปั่นได้เลย ไม่ต้องไปซื้อตัวอื่นเพิ่มเติมนะครับผม อย่างอื่นผมขอออกตัวก่อนว่าผมรีวิวไมค์ตัวนี้เป็นตัวที่สองในชีวิตนะครับ สาเหตุที่ผมไม่ชอบรีวิวไมค์ก็คือ การจะรีวิวไมค์แต่ละครั้งเนี่ยให้กับคุณเนี่ยผมต้องรู้ทุกอย่างก่อน ผมถึงจะเริ่มขายไมค์ชนิดนั้นๆ ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวไมค์ไปตัวหนึ่งนะครับผมผมรับโทรศัพท์เป็นร้อยสายนะเพื่อสอบถามวิธีการใช้งานของไมค์นั้นๆนะครับผมซึ่งผมจะไม่ได้อยู่กับไมค์ตลอดเวลา บางครั้งอาจจะนอนอยู่บนเตียงแล้วมีคนโทรมาอย่างเงี้ยผมก็จะตอบได้บอกว่าอ๋อพี่ครับกด setting ด้านหลังครับแล้วเสร็จแล้วกดขวาครับกดขวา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 ไปให้สุดครับผมตอนนี้เขาเรียกว่า clear pair ใช่ไหมไปที่ซ้ายครับ กดตรงกลางครับ แล้วก็โอเคครับ เลือกตรงนั้นได้เลยเจอเซ็นเซอร์ยังครับ ผมสามารถตอบงั้นได้หมดเลย เชื่อไหม แล้วก็ผมถึงไม่รีวิวไมค์อีกเลย เพราะว่า ผมต้องตอบคำถามอย่างเงี้ยตลอดเวลานะครับผม ซึ่งตอนเนี้ยผมมั่นใจผมถึงเอามารีวิวให้คุณฟังนะครับผมว่าตัว Magene สี่ศูนย์หก เนี่ยใช้โคตรง่าย บอกไว้ก่อนแล้วว่าใช้โคตรง่ายนะครับผมง่ายกว่าหลายๆตัวที่รีวิวไป เพราะว่ามันเป็นไมค์อัจฉริยะทุกอย่างที่คุณทำมัน sync กับโทรศัพท์หมด คุณจะ ปรับทุกอย่างไม่ว่ากระทั่งน้ำหนักนะครับผม รถจักรยาน อยากจะปรับหน้าจอปรับนู่นปรับนี่ไม่ต้องไปยุ่งกับตัวไมค์เลยทุกอย่างทำได้ในแอปพลิเคชันของ phone หมด ถึงตัวนี้จะไม่ใช่ touch screen ก็ตามนะครับผมจะมา touch ทำไมให้เสียเวลาใช้ปุ่มก็พอแล้ว ตัวโทรศัพท์ของคุณเนี่ยคือ touch screen เลือกให้ว่าคุณจะ setting แบบไหน แกะกล่องมานะครับผมก็จะมีตัวเนี่ยกันกระแทกอะไรต่างๆเนี่ยผมแกะมาหมดแล้ว ก็จะมีตัวไมค์ไมค์ของมันเนี่ยก็จะมีขนาดอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วตรงนี้นะครับผมตรงเนี้ยจะมีขนาดใหญ่อยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วก็เข้าฝ่ามือพอดีนะ ไม่เกะกะมากนะครับผมตอนอยู่บนจักรยานก็รู้สึกว่าดูดีเหลือเกิน แล้วก็ตรงไมค์ตรงเนี้ยจะไม่ใช่เป็นไมค์สีนะครับผมก็จะเป็นขาวดำนี่เปิดขึ้นมา กดขึ้นเร็วไหมนี่เพิ่งเปิดนะครับ แล้วก็มันก็จะมีฟังก์ชันหน้าต่างต่างๆเนี่ยซึ่งสามารถทำได้ในโทรศัพท์นะครับผมแล้วจะมีแค่สามปุ่มเอง ก็จะมีตัวปุ่ม A ปุ่ม B แล้วก็ปุ่ม C ปุ่ม C นี่แค่เป็นไฟเอ่อเป็นไฟเฉยๆนะครับผมแทบไม่ได้ใช้เลย เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆครับมีแค่สองปุ่มให้คุณเลือกอ่ะปุ่มนี้กับปุ่มนี้นะครับผมปุ่มซ้ายกับปุ่มขวา ใช้งานง่ายมากเดี๋ยวมาคุยเรื่องรายละเอียดกันนะครับผมแล้วก็ตัวไมค์ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกเหมือนพลาสติกดีอ่ะค่อนข้างแข็งนะครับผมแล้วก็ตรงตูดตรงนี้จะเป็นขาของกามิน เพราะฉะนั้นคุณซื้อตัวแต่งอะไรก็ได้ที่เหมาะสมกับจักรยานของคุณบางบาร์รถจักรยานบางคันเนี่ยก็ไม่สามารถใส่ไมค์แบบนี้ได้แบบนี้ได้นะครับผมไปหาของการมินการมินทำแต่งมาทุกอย่างแล้วสามารถไปหาซื้อได้ง่ายๆเลยตูดการมินแบบนี้นะครับแล้วก็ดูการชาร์จแบตนะครับ เห็นไหมเห็นยางไหมครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันถือว่ากันน้ำในระดับหนึ่งนะครับผมตรงนี้ไม่มีเลยไม่มีไม่มีอะไรที่น้ำจะเข้าได้เลยนะครับผมตรงปุ่มก็เล็กๆน้อยๆจะกันไว้หมดแล้วตัวเนี้ยถึงเขียนว่ากันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ หก นะครับผม ไอ พี เอ็กซ์ หก waterproof ไอ พี เอ็กซ์ หก waterproof ก็คือประมาณฝนตกเนี่ยแหละครับผมฝนตกล้างรถฉีดรถล้างได้ประมาณนั้นแต่ว่าจุ่มน้ำไม่ได้นะครับผมก็กันน้ำได้ในระดับหนึ่งแล้วก็มีสีสีให้เลือกไอ้สี่สีให้เลือกนะครับแต่ว่าสีผมพูดตรงนะไม่จำเป็นหรอกเพราะอะไรเพราะ Palm Bicycle แถมซองซิลิโคนให้ <laughs> เฉพาะแค่สามสิบเซตแรกเท่านั้นนะครับสามสิบเซตแรกเท่านั้นที่ผมจะแถมตัวไมค์ซิลิโคนให้โอ้ยยังไม่ได้แกะเลยแป๊บนึงนะครับ เห็นไหมแทบไม่เห็นสีแล้ว แล้วก็เป็นของ Magene ของแท้นะครับเฉพาะสามสิบท่านแรกเท่านั้นนะครับผมสำหรับซองซิลิโคนมูลค่าเท่าไหร่ร้อยกว่าบาทนะครับโอเคสองละสามคือตัวขาไมค์ นะครับ ขายึดไมค์ก็อย่างที่บอกว่าขายึดไมค์ของ Garmin นะครับ ไม่ใช่ของ Garmin ลักษณะเหมือนหูยึดของ Garmin นะครับ เพราะฉะนั้นก็หาแต่งให้เหมาะกับจักรยานได้ อย่างเช่น บี เอ็ม ซี ของผมที่ใช้เมื่อกี้ก็จะมีขายึดที่ติดมากับโรงงานอยู่แล้ว ผมก็จะใช้ตัวนั้นไปเลย International Standard มากครับผมตัวขา หูลักษณะของ Garmin เนี่ย ต่อมานะครับผมก็จะมีพวกรองกันกระแทกใส่น็อตต่างๆ กับขานี้นะ ต่อมาก็คือตัว สายคาดอก จาก Magene นะครับผมก็ใช้งานง่ายๆ มันจะออกมาเป็น สอง ชิ้นอย่างนี้ แกะออกเอาซีลพลาสติกที่อยู่ตรงกลางระหว่างแบตออก แล้วเสร็จแล้วก็เอามาใส่ แท็บแท็บคาดอกนะครับผมอยู่ประมาณลิ้นปี่นะ ไม่ใช่ขึ้นตรงนี้ ไม่ใช่ขึ้นตรงนี้ อยู่ประมาณตรงลิ้นปี่นะครับผม เป็นระบบ เอ เอ็น แล้วก็ Bluetooth นะครับผมก็เหมือนกับตัวไมค์ที่บอกว่ามันเป็น เอ เอ็น กับ Bluetooth ตรงนี้ นี่ เอ เอ็น กับ Bluetooth นะครับ ก็รองรับได้ทั้ง สอง ช่องทางเลย Heart Rate Monitor ตัวนี้ก็ ตัวหนึ่งก็เกือบเป็นพันเหมือนกันนะ อันนี้ก็แถมให้นะครับ ต่อมาคือตัว Speed Sensor นะครับ Speed Sensor เนี่ย บางคนก็เชื่อในวงล้อมากกว่าตัว GPS นะครับ ก็เลือกได้ แล้วก็ มันสามารถเปลี่ยนเป็นตัว Cadence ได้ด้วย หรือว่าตัวรอบขาไปอยู่ที่ขาก็ได้ หรือว่าจะเอามาอยู่ที่ฮับหลังก็ได้ แล้วแต่คุณนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยข้อดีของมันคือมันเป็น two in one แล้วมันจะใช้สลับฟังก์ชันได้ยังไง ง่ายมากครับผม ถ่านกระดุมตรงนี้ แค่แกะออก แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพันบาทเหมือนกันก็แถมให้สำหรับส่วนตัวผมใช้ยังไงนะครับผมสำหรับส่วนตัวผมเนี่ย ผมใช้ไมค์เป็น GPS ตัวไมค์เนี่ยมันเป็น GPS อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณสามารถรู้ความเร็วได้โดยระบบ GPS ส่วนตัวเนี่ยที่แถมมาผมก็เอามาใส่ให้เป็นรอบขาซะนะครับ เพราะฉะนั้นผมตอนนี้ผมมอนิเตอร์ได้ทั้ง สาม อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นความเร็วนะครับ จะเป็นรอบขาแล้วก็จะเป็น heart rate สามารถมองทุกอย่างได้ในนี้เลย แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวพวก กระดาษต่างๆนะครับ ก็ดูไว้ก็ไม่เสียหายครับผมก็อยากจะให้อ่านกันนะว่าจะได้ใช้เป็นกันนะครับผม ก็ตัวเนี้ยที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ผมบอกว่าให้อ่านเลยนะก็คือตัวแค่นี้เองตัว คิว อาร์ code ตัวนี้ นะครับผมตัว คิว อาร์ code ก็คือการ setting เริ่มทุกอย่างของคุณด้วยตัวนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กันนะครับ ครับผมและนี่คือการรีวิวการใช้งานคร่าวๆนะครับผมถ้าอยากจะดูตัวเต็มและรายละเอียดอย่างชัดเจนก็สามารถกดคลิกด้านล่างดูได้ของ Wips Builder นะเขาทำไว้ละเอียดมากนะครับผมวันนี้จะมาโชว์คร่าวๆก่อน อย่างแรกเลยนะครับผมถ้าเปิด manual มาคุณจะเห็น คิว อาร์ code ที่อยู่ตรงนี้ ก็สามารถใช้กล้องถ่ายรูปนะครับผมสแกนตรง คิว อาร์ code ตรงนี้ได้เลย มันจะเข้าไปให้คุณดาวน์โหลดนะครับ ตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็จะชื่อว่าตัว One Lap Fit ตรงนี้นะครับผมเข้ามาก็จะเป็น One Lap Fit พอ One Lap Fit ตัวเนี้ยมันเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ย อย่างแรกเลยเนี่ยเขาก็จะให้คุณ register ก่อน คุณก็สามารถ register โดยการใช้อีเมล address นะครับ register ไปเรียบร้อยแล้ว เขาจะส่งโค้ดมาให้คุณ verify จำนวน หก ตัว ก็กลับมากรอกใส่ได้เลย ขั้นตอนค่อนข้างง่ายนะครับ หลังจากนั้นน่ะคุณก็จะต้องลิงก์ตัว ไมค์ให้เข้ากับตัวมือถือก่อนนะครับผมง่ายๆก็คือไปที่ Home แล้วก็กดตรงมุมด้านบนนี่นะ เพื่อจะตามหานะครับผมตอนนี้มันยังตามหายังไม่เจอยังไม่ได้เปิดก็เลยต้องกดเปิดไว้ก่อน นะครับกดค้างไว้มันก็จะเปิดนะครับผมหลังจากนั้นมันก็จะส่งสัญญาณหากันแต่เราก็ต้องหาก่อน นะครับ สักครู่นะครับ ไปตามหา แต่ของผมมัน connect เรียบร้อยแล้วตอนนี้มันก็จะ auto sync เห็นไหมครับ เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ในนี้จะบอกละเอียดมากเลยนะ ไม่ว่าตัวแบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆนะครับผมเฟิร์มแวร์เข้ามาปุ๊บเขาจะเฟิร์มแวร์ให้คุณอัปเดตนะครับผมผมอัปเดตไปเรียบร้อยแล้วง่ายก็แค่กดอัปเดตตรงนี้มันก็จะอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วก็ sync กันเองนะครับผมสิ่งที่สำคัญเนี่ยที่อยากจะให้ดูว่ามันเจ๋งมากเลยก็คือตรงเพจต่างๆ ตรงเนี้ยเห็นไหมมันเซตยากใช่ไหมครับ ว่าคุณจะเอาแบบไหน ตัวเนี้ยเขาก็จะมีเพจ setup ให้คุณอยู่ตรงนี้ มันจะมี preset มาให้อยู่แล้วนะครับผมก็จะให้มา สาม ตัวก็คือจะมีตัว speed ตัว power นะครับ แล้วก็ตามที่เขาเซตมาให้ตัวตั้งค่าจากโรงงานตัวนี้ก็ กดได้เลยครับ กดปุ๊บ apply มันก็จะติดๆไปหาไมค์คุณทันทีเลยเจ๋งมาก เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ตามนี่แหละ speed ก็อยู่ตรงนี้ละเห็นไหมครับ moving time อะไรต่างๆ ทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลย จะเปลี่ยนหน้าที่เขาเซตมาให้แบบนี้ก็ทำได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ คุณก็สามารถ custom ของคุณขึ้นมาเองได้เลยตรงนี้นะครับผมผมเซตไว้เล่นๆตรงนี้ ตรงนี้เป็น preset ตรงนี้เป็น customize นะครับ คุณก็สามารถใช้ได้เป็นปาล์มหนึ่งปาล์มสองหรือว่าตั้งชื่อของคุณเองก็ได้ ได้ข่าวว่าได้เป็น ยี่สิบ หน้าต่างนู่นนะครับผม ก็ถ้าสมมติว่าปาล์มหนึ่งของคุณไม่ถูกใจนะครับผม คุณก็สามารถไปที่ edit พอ edit เสร็จแล้วปุ๊บคุณก็สามารถกดได้เลยว่าคุณอยากจะเปลี่ยนตรงไหนของผมไม่ได้ใช้ power meter ผมก็แค่กดตรงคำว่า power ของผมออกตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไปหาอย่างอื่น ใส่ก็ได้นะครับ calorie power time เนี่ยครับผมก็วิธีการใส่อย่างเงี้ย calorie อ่ะตอนนี้ผมอยากจะลด calorie ผมก็ใส่ดู calorie ของตัวเองกด ง่ายไหมครับ ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยก็แค่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บ อ่ะ ก็กด save ไว้ แต่ยังไม่ต้อง apply ก็ได้ครับ เราไปดูของเราเองก็ได้เนี่ยผมก็ทำไว้หลายอัน ปาล์มหนึ่งใช่ไหมครับ ผมเปลี่ยนไปเป็นปาล์มสามนี้อ่ะปาล์มสามตัวนี้ผมก็จะดีหน่อย มีทั้ง calories มีทั้ง heart rate มี current cadence ให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญที่ผมอยากดูตอนนี้ก็คือ ผมอยากจะดู หัวใจเต้นปัจจุบันนะครับผมแล้วก็รอบขาในปัจจุบัน ผมก็ใส่อย่างนี้นะครับผมลองดูนะ ผมก็กด apply แค่นี้ปุ๊บปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นตามที่เราเซตเลยทำง่ายมากเลยตรงนี้ทำได้ตามใจเลยนะครับผมว่าเราอยากได้แบบไหน ต่อมานะครับผมเซนเซอร์เซนเซอร์ตัวนี้อย่างง่ายเลยก็คือคุณแค่เปิดตัวนี้ทิ้งไว้อย่างที่บอกนะครับ เอาตัวแบตเตอรี่ เอาตัวรองแบตเตอรี่ออกทั้งคู่เลย ตัวนี้ก็เลือกเอาหรือไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับผม คุณสามารถเลือกว่าให้มันเป็นตัวอะไรนะครับผม แล้วก็ search for new device มันก็จะหา device ของคุณมา แต่นี่เราไม่มี new แล้วเพราะเราต่อไปหมดแล้วนะครับผม อย่างตัวนี้ เห็นไหมครับ Cadence เราก็มี Cadence อะไรหมดแล้ว มีทั้ง Bluetooth แล้วก็ ANT คุณจะเลือกต่อแบบไหน คุณก็เลือกได้เลย ตรงนี้ทำง่ายมาก ๆ นะครับผม นี่นะครับก็จะมีเพิ่มเติมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว power meter ถ้าคุณซื้อขา power มาแล้วคุณก็สามารถทำได้ หรือว่าตัว speed sensor ที่คุณสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ แต่เมื่อกี้ผมลองแล้วนะครับผมมันสามารถครั้งแรกที่เราลิงก์กับมันนะคุณเลือกได้เลยว่าคุณจะเอา speed หรือว่าคุณจะเอา cadence ครับไม่ต้องไปนั่งสลับแบตให้เสียเวลา ครั้งแรกที่ต่อคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเอาตัวไหนนะครับ ง่ายมากเลยตัวนี้แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น time zone อันนี้ของ Thailand นะครับผม ยู ที ซี บวกเจ็ดก็คือเวลาของประเทศไทยเราไม่ต้องตั้งนาฬิกาเองมันตั้งของมันเองนะครับผม elevation calibration ต่างๆ auto backlight ผมก็เปิดไว้นะครับผม auto off power off ผมเปิดไว้ ผมเปิดไว้สัก สิบ นาทีนะครับ บางครั้งเราจะลืมปิดไมค์แบตจะได้ไม่หมด อ่าลืมบอกไว้นะครับผมตัวนี้แบตอึดมากเลย สามารถใช้งานได้ถึง สามสิบ ชั่วโมงนะครับผมในการชาร์จประมาณ สาม ชั่วโมง ชาร์จ หนึ่ง ครั้งใช้ได้ประมาณ สามสิบ ชั่วโมง แบตอึดมากเลยสำหรับตัวเล็กแบบนี้ ต่อมาก็คือตัว Auto Pause นะครับ ตัว Auto Pause ก็คือ ถ้าเราจอดมันก็จะหยุดของมันเองนะครับผม ก็คือตัว Auto Pause มันจะหยุดบันทึกไว้ แล้วมันจะเริ่มเข้ามาบันทึกใหม่เมื่อเรา ขยับ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นต้นไป หรือว่าอาจจะตัดแค่ หกเจ็ด กิโลอะไรเงี้ย ถ้ามันขยับไป หก กิโลเมตร มันค่อยบันทึกใหม่อะไรประมาณนี้ครับผม มันก็ดีเหมือนกัน ถ้าตอนรถติดไฟแดงมันก็จะหยุดให้เราเป็น auto pause ไปนะครับ แล้วก็มีอีกหลายอย่างนะครับผม key tone ในการกดคีย์ต่างๆ ติดๆอะไรเงี้ย คุณก็สามารถตั้งได้จะเปิดไม่เปิดนะครับผม Heart Rate นะครับ ลองเล่นดูตัว Heart Rate นะครับ ก็คือ มันสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่เราตั้งไว้ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ นะให้เตือนแล้วก็สามารถทำได้นะครับผม power alarm อะไรต่างๆ ถ้าคุณซีเรียสด้าน power meter คุณก็สามารถทำได้ตรงนี้เช่นกัน ตัวฟังก์ชันก็ถือว่าครบครันมากเลย ต่อมาคือตัวโปรไฟล์นะครับผมก็คืออคุณต่างๆนั่นแหละว่าอายุเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็สามารถดูได้ในนี้ได้นะครับเปลี่ยนได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์อะไรต่างๆ ก็ทำได้ ต่อมานะครับผมตัวนี้เจ๋งมากเลย Authorize App นะครับ Authorize App ก็คือมันลิงก์กับ แอปอะไรได้บ้างที่มันเป็น เป็นลิขสิทธิ์ของเขาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็ sync กับตัว Strava เพราะฉะนั้นมัน sync กับ Strava ก็จะเป็นแบบ auto เลยนะครับผม ต่อมานะครับเราจะมาดูรายละเอียดด้านการปั่นของเรากันว่าไปปั่นมาเป็นยังไงบ้าง อันนี้ผมลองไปทดสอบใกล้ๆดูนะ การทดสอบของผมนะครับผมก็ไปดูที่ Home นะครับ หน้า Home ตัวแรก หรือว่าจะมาดูที่ calendar ก็ได้ที่เราเคยปั่นไปเรียบร้อยนะครับผมลองสังเกตดูว่าเมื่อวานผมปั่นใช่ไหมวันที่ สิบสี่ Sat นะครับผมจะมีสีเขียวๆอยู่ด้านล่างตรงนี้ แปลว่าเมื่อวานมีกิจกรรมการบันทึกขึ้นมานะครับผมก็จะให้มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมว่าเราดูอะไรไปบ้าง หลังจากที่เราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเรากดปุ่มนี้ค้างไว้ทุกอย่างก็คือจะถูกบันทึกไว้ในนี้ แล้วก็พอ sync กับมือถือปุ๊บมันก็จะ sync กันเองนะครับผมก็เมื่อวานผมปั่นไปตรงนี้นะครับสามนาทีกว่า ลองมาดูนะว่าผมปั่นยังไงนะครับผมเนี่ยข้อดีของ GPS ก็คือคุณสามารถเห็นว่าคุณปั่นจากไหนแล้วก็ไปหยุดที่ไหนแล้วนะครับผม S คือ start F คือ finish ก็ปั่นจากนี้ไปแค่นี้เองนะครับผมระยะทางก็ประมาณ เก้าร้อย กว่าเมตร ใช้เวลา สาม นาทีกว่าใช้ไป สามสิบแปด แคลอรี่นะครับเฉลี่ยอะไรเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็มาดู analysis เพิ่มเติมได้ analysis เพิ่มเติมก็คือการ speed ของคุณเนี่ยคุณปั่นได้ speed ได้เท่าไหร่นะครับผมจะมาเป็นรูปแบบกราฟแบบนี้เลย แล้วก็ดูหัวใจครับคุณหัวใจเต้นประมาณเท่าไหร่ตอนปั่นนะครับผมร้อยกว่าอะไรประมาณนี้คุณก็สามารถดูได้ว่าหัวใจคุณเต้นเท่าไหร่แล้วก็ออกมาเป็นกราฟแบบนี้นะครับผมรอบขาในการฝึกรอบขาของคุณเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมอ๋อตรงนี้ด้อยไปตรงนี้ควรพัฒนานะแต่ระหว่างตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับผมก็สามารถดูได้ตรงนี้นะครับผมความชันของพื้นที่ต่างๆนะครับผม slope อะไรต่างๆอุณหภูมิอ่ะบอกอุณหภูมิด้วยนะว่าตอนปั่นมันร้อนขนาดไหนนะครับผมร้อนสูงสุดตรงนั้นอยู่ตั้ง สามสิบสอง องศา power ต่างๆก็สามารถดูได้นะครับผมนี่บอกละเอียดมากเลยนะครับผมและทุกอย่างก็ sync เข้าไปใน Strava Automatic ในแอปให้เรานะครับถือว่าครบครันมากเลยสำหรับตัวจิ๋วในราคาเพียง สามพัน กว่าบาทได้หมดนี้นะครับ ครับผมก็จบกันไปกับการรีวิวนะ Magene C สี่ศูนย์หก ไมค์ตัวนี้มีคนรีวิวเยอะมากๆเลยเพราะว่าของดีในราคาประหยัดจริงๆนะครับราคาเกือบเท่าไมค์แม่เหล็กที่ไม่มีอะไรสักอย่างเลยในราคาไม่กี่พันบาทเนี่ยแต่ตัวเนี้ยเป็น smart แล้วก็ให้คุณทั้งหมด bundle deals แบบนี้ในราคาเพียง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สามารถสั่งซื้อใน Shopee ใต้ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็พิเศษอย่าลืมนะสามสิบ ท่านแรกเท่านั้นนะครับผมได้ซองซิลิโคนตัวนี้ไปด้วยนะครับผมก็รีบจับจองกันได้เลยก่อนที่สินค้าจะหมดนะครับผมต้องขอขอบคุณอ่าไม่ใช่ Magene Thailand ต้องขอขอบคุณ Wips Builder นะครับผมผู้นำเข้าสินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีเต็มจาก Wips Builder นะครับผมแล้วก็เนี่ยเขาให้ผมมารีวิวเขาเลยแจกให้ สามสิบ ชิ้นสำหรับลูกค้านะครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับผมก็สนใจสามารถกดสั่งซื้อได้เลยตาม Shopee ด้านล่างหรือว่า ไลน์ แอดมาคุยกันนะครับผมแอดปาล์มไบค์ตามนี้นะครับผมลากันไปก่อนครับถ้าชอบคลิปนี้ก็เชิญกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดของดีในราคาประหยัดที่ร้านปาล์มไบไซเคิลคัดสรรมาให้คุณเสมอนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ